สวัสดีค่ะ มาตามนัดนะคะ วันนี้มาตามนัดค่ะ วันนี้มีนัดกัน2 ทุ่มนะคะ มาค่ะมาค่ะ ใครที่ทานข้าวทานปลาแล้วถึงช่วงเวลาพักผ่อนรีแลกซ์เดี๋ยวมาเขาเรียกว่าวันนี้เราจะมาแบ่งปันนะคะเคล็ดลับ เขาเรียกว่าเคล็ดลับก่อนโอนจะทำยังไงให้วันโอนราบรื่นนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าต้องดูอะไรเช็คอะไรก่อนโอนมาคุยกันแบบสบายๆสั้นๆค่ะนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเดียวคะ โค้ดมานะ สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะสวัสดีค่ะคุณธนาทิพย์นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะสองหนุ่มมาแล้วโอ้โหเสื้อแดงแรงฤทธิ์วันนี้วันอาทิตย์นะคะไม่
ใช่
นะครับ
ขึ้นคอมเมนต์เลย
ขึ้น
ค่ะโอเคอ๋อสวัสดีค่ะ
ใช่ก็ขึ้นดิเสียงดังฟังชัด
ทักทายกันหน่อยเสียงดังฟังชัดไหมคะขอหมายเลข1หน่อยค่ะน้องเบสกับน้อง
สวัสดีครับ
เบส
บอสนะคะ
วันนี้ก่อนเบสวันดีพี่ๆก่อน
สวัสดีสวัสดีพี่ๆหรือยังน้องเบสน้อง
น้องสะดุดนะ
สวัสดีครับ
เบส สวัสดีครับนี่ครับกำลังเขาเรียกว่าเตรียมตัวพรุ่งนี้เรียนออนไลน์วันแรกนะคะเด็กๆจริงๆโรงเรียนน้องบอสน้องเบสสามารถที่จะ ให้เด็กๆไปโรงเรียนได้แล้วแต่ว่าในส่วนของ น้องบอสกับน้องเบสนะคะคุณพ่อ ให้ดูเขาเรียกว่าดูท่าทีก่อนนะคะอีกสัก1 อาทิตย์ ค่อยว่ากันนะคะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ชีวิตต้องสู้นะคะคุณชีวิตต้องสู้คุณแอนนะคะคุณเอเจนะคะนัทค่ะสวัสดีค่ะคุณคมกริตนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะวันนี้ อย่างที่โค้ชไลฟ์ไปตอนเย็นนะคะวันนี้ช่วงบ่าย ต้องบอกก่อนว่าพรุ่งนี้เรามีนัดโอนบ้านหลังแรกแล้วนะคะหลังที่1เฟส7แล้วนะคะได้ท่านเจ้าของบ้านตัวจริงทำสินเชื่อเขาเรียกว่าทำเรื่องกู้ภายใน2 อาทิตย์จบเลยนะคะยื่นกู้ประเมินนัดโอนนะคะจบเลยนะคะไม่เกิน2 อาทิตย์อันนี้เนื่องจากเขาเรียกว่าเรามีการคัดลูกค้านะคะเขาเรียกว่าสำรวจเอกสารจัดเตรียมเอกสารครบถ้วนเพราะฉะนั้นในเมื่อกระบวนการทุกอย่างมันพร้อมก็ไม่มีอะไรที่จะเขาเรียกว่ามายืดเยื้อและนะคะธนาคารหรือแบงก์ก็อนุมัติมาอย่างง่ายดายนะคะอันนี้คืออยู่ในกระบวนการขั้นตอนเขาเรียกว่า ตอนยื่นสินเชื่อและอันนั้นนะคะตอนนี้เสร็จสิ้นกระบวนการทุกอย่างแล้วพรุ่งนี้ถึงเวลาเป็นไงคะ รับทรัพย์แล้วนะคะอันนี้ถึงเวลารับทรัพย์กันแล้วแต่ว่าก่อนจะไปรับทรัพย์เรามีเทคนิคดีๆนะคะมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังกันสักหน่อยหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวโอ้ทีมงานเข้ามา24ท่านแล้วเสียงดังฟังชัดหมายเลข1ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะส่งสัญญาณกันมาแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวรถจะมาแชร์เขาเรียกว่า3เคล็ดลับแล้วกันนะคะ3เคล็ดลับก่อนโอน ไม่ให้เงินล้านหลุดมือนี่3เคล็ดลับก่อนโอนไม่ให้เงินล้านหลุดมือทำยังไงนะคะเรามาดูกันก่อนวิธีที่1ก็คือสิ่งสำคัญมากๆเลย หน้างานต้องจบ จบในที่นี้หมายถึงอย่างน้อยๆเขาเรียกว่าในส่วนของความเรียบร้อยของตัวบ้านนะคะ สนามหญ้า อาจจะยังไม่ปลูกวันนี้พรุ่งนี้จะโอนแล้วยังทันค่ะเพราะเนื่องจากว่าท่านเจ้าของบ้านส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่เลยเกือบ 100% ในส่วนของรถนะ พอโอนบ้านแล้วอะค่ะน้องจะยังไม่เข้าอยู่ทันทีนะคะเพราะลูกบ้านเขาจะต้องติดเขาเรียกว่าอะไรอะผ้าม่านบางท่านก็ติดมุ้งลวดเหล็กดัดนึกออกไหมคะแต่ในส่วนของรถเองก็จะเป็นในส่วนของของแถมโปรโมชั่นที่ได้คุยไว้กับลูกค้าตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะให้อะไรกับลูกค้าบ้างส่วนใหญ่รถจะดำเนินการของแถมหลังจากที่ เรามีการโอนเสร็จสิ้นที่ที่ดินแล้วนะคะพรุ่งนี้เรามีการโอนเสร็จสิ้น วันถัดไปเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านบริการ service ต่างๆที่เราดีลไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นต่างๆก็เข้าประจำการทันทีนะคะให้ลูกค้าชี้จุดเลยว่าแอร์เขาจะอยากติดตั้งมุมไหนส่วนไหนรถถามลูกค้าตลอดค่ะว่าให้ไว้ทางด้านไหนเอาที่เขาพอใจนะคะไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะอันนี้ให้ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกเพราะเขาคือเจ้าของบ้านตัวจริงแล้วนะคะให้เขาเลือกว่าจะไว้แอร์มุมไหนอะไรยังไงส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นก็ต้องให้ช่างที่ชำนาญการติดตั้งให้ได้ระดับที่มันใช้เหมาะกับการใช้งานนะคะของท่านเจ้าของบ้านอันนี้เขาเรียกว่าหน้างานต้องจบในความหมายของรถก็คือตัวบ้านนะคะจะต้องเรียบร้อย เชื่อ อย่างแน่นอนพรุ่งนี้จะมีการโอนบ้าน2วันเหมือนโค้ชเดี่ยวบอกอะค่ะลูกค้าเขาจะต้องมาดูบ้านก่อนว่ามันเรียบร้อยหรือยังก่อนที่เขาจะจรดปากกาเซ็นนะคะเซ็นเอกสาร ให้เราเพราะฉะนั้นหน้างานจะต้องพร้อมให้มากที่สุดถ้าสังเกตที่โค้ชไลฟ์ตอนเย็นนะคะจะเหลือในส่วนของรถคือปลูกหญ้าอันนั้นคือคุยกับลูกค้าแล้วเพราะว่าเรามีการปรับดินให้มันสวยนะคะระดับมันต้องได้ เพราะถ้าระดับมันได้เวลาเราปลูกหญ้ามาค่ะมันจะสวยมากๆและเนื่องจากหลังแรกของรถเนื้อที่ค่อนข้างเยอะ74ตารางวานะคะพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยโหเขามีลูกชายพอดีเล่นสนามฟุตบอลได้สบายมากเลยค่ะทีนี้หญ้าเราจะปลูกให้เขาเคี้ยวแบบสวยได้ slope ที่สวยงามนะคะพรุ่งนี้พี่คำรณรูปหล่อของเราก็จะจัดการลงหญ้าแล้วนะคะและก็ต้นไม้คุณลุงกับคุณป้าเจ้าประจำนะคะส่วนตัวบ้านข้างใน ก็พร้อมแล้วถ้าเขาจะมาให้ช่างมาติดตั้งผ้าม่านแล้วก็เหล็กดัดนะคะมีเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็คือในส่วนที่คุณเดี่ยวสั่งงานกับช่างไว้แต่ส่วนอื่นก็เสร็จเขาเรียกว่า 99% นะคะในส่วนของตัวบ้านคือพร้อมแล้วแหละ ถ้าลูกค้าจะมาเยี่ยมชม นะคะแต่มาแล้วค่ะลูกค้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าบอกว่ายังไม่ได้เข้าอยู่เลยเพราะว่า จะต้องมีการติดอุปกรณ์ภายในบ้านก่อนเพราะฉะนั้นสรุปก็คือหน้างานจะต้องจบนะคะบ้านในส่วนของตัวบ้านสุขภัณฑ์อะไรต่างๆไฟต้องเรียบร้อยทั้งหมดงานสีกระจกหน้าต่างอลูมิเนียมนะคะดูให้ลูกค้าเรียบร้อยส่วนหญ้าสามารถมาปลูกได้ขณะที่รถกำลังไปโอน ลุงลนก็ปลูกหญ้าไป ลูกค้ามาจากที่ดินเสร็จจากแบงก์ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องมีการดูแลหญ้าให้ลูกค้าอีก สักประมาณ2อาทิตย์ในส่วนของรถนะคะที่ทีมงานต้องดูแลให้หญ้ามันติดเขียวเพราะว่าลูกค้ายังไม่ย้ายมาอยู่นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นหน้าที่ในส่วนของโครงการอยู่ที่ต้อง service ตรงนี้ลูกค้านะคะดูแลเขาเรียกว่าความสะอาดแล้วก็ความสวยงามของต้นไม้สวนรอบบ้านนั่นแหละค่ะดูแลให้ลูกค้าด้วยนะคะตรงนี้ก็คือหน้างานต้องจบนะคะประเด็นแรกเคล็ดลับก่อนโอนไม่ให้เงินล้านหลุดมือนะคะตัวนี้ถนนหนทางอะไรก็ดูให้เรียบร้อยในส่วนของรถก็พรุ่งนี้ก็ มีเหมือนกันค่ะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า ฝาท่อระบายน้ำแต่ว่าอันนี้ทางโค้ชเขาแพลนงานกับช่างเรียบร้อยแล้วค่ะเราเทวันเดียวก็จบแล้วนะคะโอเคเนาะส่วนตัวที่2ที่เราจะต้องแจ้งกับลูกค้านะคะมีความสำคัญมากๆนั่นเลยก็คือตัวเลขต้องชัดเจน ตัวเลขอันนี้ตัวเลขอะไรต้องชัดเจนเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในวันโอนนะคะเราจะต้องแจ้งลูกค้าไปตามความเป็นจริงนะคะเพราะเราวันนี้ที่ไปเซ็นนิติกรรมเรารู้แล้วแหละ ว่าธนาคารจะออกเช็คมาเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้น connection ที่ไหนคะมีความสำคัญแล้วลำดับต่อไป connection ที่ที่ดินค่ะ นะคะ connection พี่ๆที่ดินที่น่ารัก ลองให้พี่เขาดูตัวเลขนะคะว่าถ้ายอดประมาณนี้ค่าโอนจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เราสามารถติดต่อด้วยตัวเราเองได้คร่าวๆนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เตรียมเงินไปถูกนะคะพรุ่งนี้เตรียมค่าใช้จ่ายไปถูก และในส่วนของเรากับลูกค้าเองนะคะ จะต้องเคลียร์กันชัดเจน ค่าโอนใครเป็นคนออก ค่าจดจำนองใครเป็นคนออก ค่าใช้จ่ายมีอะไรอีกไหม ค่านิติกรรมเขาเรียกว่าที่แบงก์แล้วแต่แบงก์นะคะ บางแบงก์ก็ 3,000 บาท บางแบงก์ก็ 1,000 บาท ใครเป็นคนจ่าย ก็ตกลงกันให้เรียบร้อย เคลียร์กันให้เรียบร้อยเรื่องตัวเลขนะคะ ทีนี้ในส่วนของรถเองในส่วนของเรื่องตัวเลขอะค่ะ ชัดเจนตลอดก็คือจะแจ้งลูกค้าก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างหนึ่งที่รถ เขาเรียกว่าให้ลูกค้าเกิดความสบายใจ พอเราแจ้งตัวเลขกับลูกค้าค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายมันจะประมาณนี้คร่าวๆ แล้วก็ตกลงกันแล้วว่าส่วนไหนใครเป็นคนออกนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลทางโครงการจะ support ไปให้ก่อนทั้งหมดในตอนเช้า เพื่อให้ลูกค้าลดความกังวลแล้วก็ความเครียดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ลูกค้า relax ได้ มันก็จะมาเชื่อมโยงถึงข้อ 3 ก็คือทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องง่าย นะคะทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องง่าย หัวข้อย่อยก็คือ ถ้านักขายเป็นผู้หญิงเจ๊จัดให้บอกลูกค้าเลยเดี๋ยวเจ๊จัดการให้นะคะ มากับเจ๊ไม่ต้องห่วงเจ๊จัดให้ได้หมดเจ๊เคลียร์ได้หมดนะคะ บอกลูกค้าไปแบบมั่นใจเลย อย่างที่สองอย่างที่รถบอกนะคะ ในส่วนของรถสำรองเคลียร์ทุกอย่างให้ลูกค้าทั้งหมดค่ะ ไม่ต้องเขาเรียกว่าเครียดว่าพรุ่งนี้ จะเอาเงินที่ไหนตอนเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเราสามารถพูดกับลูกค้าให้สบายใจได้ว่าโอเคในส่วนของค่าใช้จ่ายในช่วงเช้าเดี๋ยวทางโครงการอาจจะสำรองไปให้ก่อนนะคะ พอเสร็จเรื่องก็เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน บางครั้งลูกค้าอาจจะ เร่งรีบหรือติดธุระไม่สะดวกจะกดเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้การโอนทุกอย่างมันราบรื่น เราก็สามารถที่จะเตรียมเงินส่วนนี้แล้วก็สำรองให้ลูกค้าก่อนได้ค่ะ เสร็จโอนก็ค่อยมาเคลียร์กันเนาะตรงนี้นะคะ แล้วก็เอกสาร ขั้นตอนต่างๆต้องแจ้งลูกค้าล่วงหน้านะคะ คือที่อย่างเช่นวันนี้ การไปเซ็นนิติกรรมนะคะ บางแบงค์เราต้องไปเซ็นก่อนที่จะมีการโอน บางแบงค์เจ้าหน้าที่หอบเอกสารมาที่ที่ดินในตอนเช้า แต่เขาต้องมีเอกสารส่วนตัวนะคะ ของ ลูกค้าคนที่จะโอน เอกสารมีอะไรบ้างที่เจ้าหน้าที่นิติกรรมจะเอาจากลูกค้านะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเหมือนกันทุกแบงค์เลยค่ะ อย่างแรกสำเนาบัตรประชาชน2ใบ สำเนาทะเบียนบ้าน2ใบ นะคะของตัวผู้กู้ แล้วก็ถ้าเขามีจดทะเบียนสมรส หรือว่าไม่ได้จดแต่มีใบลงบันทึกประจำวันนะคะตัวนี้ก็ต้องเตรียมมาให้ลูกก็ต้องเตรียมมาให้เจ้าหน้าที่ด้วย1ใบสำเนาบัตรประชาชน1ใบ ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีเอาสำเนาอย่างละ1ใบ นะคะตัวนี้จะต้องใช้นะ แล้วคนไหนที่มีคู่สมรสก็เตรียมเหมือนกันเลยค่ะ สำเนาบัตรประชาชน2ใบสำเนาทะเบียนบ้าน2ใบแต่ตัวใบทะเบียนสมรสเอาใบเดียวนะเขาเอาแค่ใบเดียวนะคะใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีภรรยาก็เตรียมมาเหมือนกันกรณีที่สมมติสามีเป็นคนกู้เดี่ยวนะ ถ้ากู้เดี่ยว แต่จดทะเบียนสมรสเตรียมเอกสารของภรรยามาด้วยนะคะ ที่มีการเซ็นนิติกรรมมาค่ะนะคะธนาคารจะต้องให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรับรู้ว่าคู่สมรสมีทรัพย์สินเพิ่ม แต่ไม่ได้ไปรับหนี้หรือกู้ร่วมนะแค่รับทราบว่าคู่สมรสมีทรัพย์สินเพิ่มเขาจะต้องเซ็นลงในเอกสารนิติกรรมของแบงค์ด้วยค่ะกรณีที่มีคู่สมรส นะคะตรงนี้ทีนี้ พอเราให้ลูกค้าเตรียมเอกสารทุกอย่างแล้วเซ็นแล้วเอกสารที่ที่ดิน ก็จะต้องแจ้งลูกค้าอีก อันดับที่1สำคัญเลยบัตรประชาชนตัวจริง อันดับที่2ทะเบียนบ้านตัวจริง อันดับที่3ถ้าเกิดกรณีจดทะเบียนสมรสเอาสำเนา1ใบเหมือนกันค่ะ ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีก็ต้องติดมาด้วยนะคะที่สำนักงานที่ดินส่วนใหญ่สำนักงานที่ดินจะใช้ตัวจริงค่ะบัตรประชาชนตัวจริงทะเบียนบ้านตัวจริงแต่ตัวใบทะเบียนสมรสใช้สำเนานะคะใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลใช้สำเนานะคะตรงนี้นะ ต้องเตรียมสำคัญมากๆเราต้องแจ้งลูกค้าเพราะว่า บางครั้งลูกค้าทะเบียนบ้านอยู่ที่อื่นทำยังไงสามารถคัดได้ค่ะตัวนี้คัดที่อำเภอไหนก็ได้นะคะตรงนี้ลูกค้าสามารถไปคัดเขาเรียกว่า ทะเบียนบ้านได้ตัวนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราสอบถามที่สำนักงานที่ดินในสาขาที่เราจะไปทำก่อนนะคะว่าถ้าเกิดลูกค้าไม่มีทะเบียนบ้านตัวจริงเจ้าหน้าที่ให้ใช้ตัวไหนแทนก็สามารถสอบถามพี่ๆที่น่ารักที่สำนักงานที่ดินของเราได้ค่ะที่เราทำการอยู่เนาะตรงนี้ค่ะก็ดูแต่ละเงื่อนไขของที่ดินแต่ละที่นะตรงนี้แต่ถ้ามีตัวจริงได้อะค่ะจะเป็นการดีนะคะตรงนี้ เราต้องแจ้งลูกค้าทุกอย่างนะคะเพราะว่าอย่าไปคิดเองเออเองว่าลูกค้าจะรู้แล้วเนื่องจากลูกค้าไม่ได้โอนบ้านบ่อยเหมือนเราไม่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้กับเราเพราะฉะนั้นเราในส่วนของเจ้าของโครงการนะคะจะต้องดูแลตรงนี้เพื่ออะไรอ่ะเพื่อความราบรื่น ในวันโอน วันที่จะได้รับเงิน วันที่ลูกค้าจะได้บ้าน วันที่แบงค์จะได้ลูกค้านะคะ ช่วยให้ทุกฝ่ายราบรื่นไปหมด มันเป็นหน้าที่ของตัวเอกของเราก็คือเจ้าของโครงการนั่นเองนะคะ ตรงนี้นำไปปรับใช้กัน และที่สำคัญคิดใหญ่เข้าไว้ บางคนบอกว่า โอ้ย ต้องมาหาเงินให้ลูกค้าทำไมลูกค้าไม่เตรียมเองบ้าง ห้ามคิดอย่างนั้นค่ะ ไม่ต้องคิดเล็ก คิดเลยว่าโอเค แค่นี้เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ พี่ดูให้ คิดไปแบบนี้เลย ไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยทำไมลูกค้าไม่เป็นคนเตรียมบ้างอะ่ะ เลิกความคิดนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้าจะเตรียมไม่เตรียมไม่เป็นไรค่ะ แต่เราชี้แจงลูกค้าให้ชัดเจนว่าค่าใช้จ่ายลูกค้าต้องจ่ายเท่านี้เท่านี้แค่นั้นเอง ส่วนค่าใช้จ่าย เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปหาในส่วนของเขามาเองนะคะ แต่ถ้าคุณอยากให้งานของคุณราบรื่น การโอนของคุณราบรื่นตามหัวข้อที่รถจะกล่าวเนี่ย คุณจะต้องหาวิธีการน่ะ แต่ในส่วนของรถสแปร์ให้ลูกค้าก่อน เพื่อไม่ให้เขาคิดเยอะในคืนนี้ ให้เขานอนหลับฝันดี ให้เขานอนอิ่ม พรุ่งนี้เช้าแต่งตัวสวยๆ แต่งตัวหล่อๆ มาที่สำนักงานที่ดินด้วยหัวใจที่ฟูเขาเรียกว่าอะไรอะพองโตฟูฟ่องแล้วก็มีความสุขนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะมารับของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาก็คือบ้านสวยๆ ของเพื่อนๆของทีมงานอสังหาของเราไงนะคะ นอกจากลูกค้าจะมีความสุขแล้วใครมีความสุขมากกว่าลองคิดดีๆสิ ตัวเราไงทำบ้านมาตั้ง3เดือน4เดือนแล้ว วันนี้เข้าถึงเส้นชัยแล้ว เพราะฉะนั้น ห้ามทำให้มันมัวหมองนะคะ ทุกคนจะต้องมีความสุข ลูกค้ามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะ ทุกอย่างราบรื่น แต่ละครั้งแต่ละขั้นตอนต้องมีการวางแผนชัดเจน อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้า อย่าไปคิดว่าพี่คิดว่าน้องรู้แล้ว อย่าเอาคำนี้มากล่าวอ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้งานของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เราจะต้องวางแผนเผื่อลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้ฝากทุกท่านไว้เลยรถทำอย่างนี้มาตลอดค่ะ วันนี้ลูกค้ายังบอกเลยว่ารู้สึกดีมากๆ เพราะว่าพี่รถบอกขั้นตอนแบบชัดเจนมาก แล้วก็รู้สึกโล่ง รู้สึกว่า มันไม่ต้องวิ่งกลับไปกลับมาที่แบงก์อะค่ะ คือเราวางแผนให้ลูกค้าเป็น step step เพราะเรารู้ว่าในส่วนของลูกค้าของเราเนื่องจาก ลูกค้าทำงานกะกลางคืนด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องมีการวางแผนเรื่องเวลาให้ชัดเจน คืนนี้รู้สึกว่าน้องต้องไปทำงานอีกนะ เจ้าของบ้านตัวจริงของเราอะค่ะ แล้วออกมาตอนเช้าน้องก็จะงีบแป๊บหนึ่งถึงจะมาสำนักงานที่ดินนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของเราเจ้าของโครงการ เราก็จะต้องวางแผนตรงนี้ให้ดีแล้วก็กระชับนะคะ เพื่อเขาเรียกว่าสะดวกทุกฝ่าย happy ทุกฝ่ายนะคะสำคัญมากๆ อย่าให้มันสะดุด สิ่งเดียวที่ตั้งแต่โค้ชเขาเรียกว่า บอกรถมาตลอดก็คือสำคัญมากๆในส่วนของมันสำคัญทุกวันแหละค่ะแต่วันโอนเนี่ย ห้ามให้มีสะดุดเลยนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเราอยากให้มีความลูกค้ามีความรู้สึกที่ดีที่สุดณวันนั้น เป็นวันดีๆของเขานะคะตรงนี้เลยรถคิดว่าทุกๆท่านก็น่าจะคิดเหมือนรถกับโค้ชเดี่ยวเหมือนกันให้ทุกอย่างมันออกมา perfect ที่สุดสมบูรณ์ที่สุดนะคะ happy ทุกฝ่ายนะ โอเคถ้างั้นวันนี้ฝากไว้ก็คือเดี๋ยวเรามาย้อนกัน3เคล็ดลับ ก่อนโอนไม่ให้เงินล้านหลุดมือหน้างานต้องจบนะคะบ้านจะต้องเรียบร้อยแล้ว 99.999% อาจจะเหลือปลูกหญ้านิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะจัดสวนจัดทันค่ะวันเดียวก็เสร็จแล้วแค่ปลูกหญ้าเนาะทีนี้ตัวเลขต้องชัดเจนค่าใช้จ่ายนะคะอย่างที่2จะต้องแจ้งลูกค้าชัดเจนว่าเขามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะค่าโอนประมาณไหนค่าจดจำนองใครเป็นคนจ่ายค่านิติกรรมที่แบงก์เป็นหน้าที่ของใครเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะตรงนี้แล้วก็3ทำให้มันทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายก็คืออย่างแรกจำไว้เลยว่าเดี๋ยวเจ๊เคลียร์ให้เดี๋ยวเจ๊จัดให้ถ้าเป็นผู้ชายก็เดี๋ยวเฮียจัดการให้ บอกน้องไปแบบสบายสบายใจได้เลยบอกลูกค้าที่น่ารักบอกลูกบ้านเจ้าของบ้านตัวจริงของเราว่าเดี๋ยวเฮียจัดการให้ ถ้าเป็นคุณคุณรู้สึกยังไงมีเจ้าของโครงการบอกว่าโอเคเดี๋ยวเฮียจัดการให้ตรงนี้มันรู้สึกว่าคือโอเคยังไงมันก็จบแน่คือเคลียร์ได้แน่นอนน่ะก็เจ้าของโครงการการันตีเซฟอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เป็นเราก็ต้องรู้สึกดีอ่ะ คือเขาต้องโล่งใจอย่างแน่นอนอย่างที่สองก็คือค่าใช้จ่ายถ้าเป็นไปได้นะคะ เขาเรียกว่า สำรองสามารถสำรองให้ลูกค้าไปก่อนได้แล้วโอนเสร็จค่อยมาเคลียร์กันได้นะคะตรงนี้หรือบางคนลูกค้าเขาบอกว่าโอเคพี่ส่วนนี้เดี๋ยวผมออกมาเลยแล้วกันก็ไม่ได้ว่ากันในนั้นลูกค้าสะดวกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องพูดซักถามกับลูกค้านะว่าเขาสะดวกไหมถ้าไม่สะดวกเพื่อที่จะไม่ให้มีเหตุการณ์สะดุดอะไรเราจะได้เอาในส่วนของเราสำรองไปก่อนให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะคะตรงนี้แล้วก็เอกสารขั้นตอนต่างๆต้องแจ้งลูกค้าว่าโอเค หลังจากที่เราเซ็นเอกสารที่ที่ดินเสร็จในส่วนของรถก็จะต้องกลับไปที่แบงค์เพื่อรับเงินนะคะและบางแบงค์เขามีเช็คมาแล้วเราก็จบกันที่ที่ดินก็สามารถแจ้งขั้นตอนกับลูกค้าได้ว่าหลังจบจากที่ดินสามารถแยกย้ายกันได้เลยค่ะก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนความก็ว่ากันไปตาม step ในส่วนของแบงค์นั้นๆที่แต่ละท่านดีลไว้ต้องบอกลูกค้าด้วยนะคะเผื่อเขามีธุระเขาก็จะได้วางแผนถูกนะคะตรงนี้เรื่องเวลาก็สำคัญตรงใส่ใจนอกจากใส่ใจเวลาของตัวเราเองแล้วเราต้องให้เกียรติใส่ใจเวลาของเขาเรียกว่าลูกบ้านของเราด้วยคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็คิดใหญ่เข้าไว้ไม่คิดเล็ก ลูกค้ายังไม่สะดวกไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากนะคะเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูให้เราบอกแล้วนะทริคดีๆถ้าลูกค้าไม่สะดวกเงินโอนหรือว่าติดขัดตรงไหนต้องทำยังไงบอกแล้วไงว่าของแถมเป็นไงคะของแถมค่อยมาติดหลังจากที่มีการโอนแล้วนะค่อยมาทำให้ลูกค้าหลังจากที่สลักหลังโฉนดกันเสร็จแล้วนะเพราะว่ามันยังเป็น secret เขาเรียกว่าตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งตัวช่วยในส่วนของลูกค้าตัวช่วยในส่วนของเจ้าของโครงการบางท่านงงว่ามันจะช่วยยังไงกรณีที่ลูกค้าบางท่านไม่สะดวกค่าจดจำนองซึ่งเป็นในส่วนของฝ่ายที่ลูกค้าจะต้องจ่ายนึกออกไหมคะแต่น้องๆหรือว่าเจ้าของบ้านเขาไม่สะดวกเราสามารถที่จะเอาของแถมมาตีมูลค่าเป็นเงินสดได้นะคะนึกออกไหม คือเราก็ไม่ต้องติดของแถมให้ลูกค้าตีเป็น gift voucher เงินสดตรงนี้ให้ลูกค้าแทนเขาอาจจะไป เขาเรียกว่าจ่ายค่าจดจำนองแทนซะ ของแถมตัวนี้เหลือตัวอื่นก็ค่อยติดตั้งก็ว่ากันไปก็คือพูดง่ายๆเอาของแถมอะค่ะมาตีเป็น gift voucher เงินสดให้ลูกค้าแทนเผื่อคนไหนเขาอยากได้เงินสดไม่อยากได้ของแถมอะ ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะคะท่านเจ้าของโครงการเพราะฉะนั้นรถแนะนำว่าตัวของแถมหรือโปรต่างๆที่เราจะต้องติดตั้งอะค่ะขอให้เป็นหลังจากที่เราโอนเสร็จแล้ว แต่หลังจากโอนเสร็จแล้วเราก็ต้องทำทันทีนะถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นเงินสดหรือว่าอะไรก็ต้องทำตามสัญญากันในวันถัดไปโดยเร็วที่สุดนะคะตรงนี้ต้องดูด้วยนะเรื่องเวลาให้มันกระชับไม่เยินเยอะอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะที่รถจะดูให้ลูกค้าด้วยเผื่อท่านไหนเขายังไม่สะดวกตรงจุดนี้เราก็เอามาเสริมได้นะคะพวกตัวของแถมหรือว่าอะไรต่างๆนะลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะเป็นทริคง่ายๆที่นำมาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆฟังนะคะน่าจะไปปรับใช้กันได้และสิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือประมาณนี้เลยนะคะ ทุกอย่างจะต้องจบเขาเรียกว่าเคลียร์ไม่คาใจและวันนี้ลูกค้าก็ไม่มีอะไรคาใจและบอกแล้วว่าพรุ่งนี้แต่งตัวสวยๆหล่อๆมาเลยจ้ะนัดกันกี่โมงเวลาแจ้งให้ชัดเจนนะจ๊ะและที่สำคัญอย่าลืมแจ้งพี่ๆที่สำนักงานที่ดินที่น่ารักของเราด้วยนะคะว่าเราจะเข้าไปกี่โมงหรือว่ายังไงนะคะสามารถแจ้งพี่ๆเขาได้ในส่วนของลูกค้าก็ต้องแจ้งชัดเจนอยู่แล้วนะคะแล้วที่สำคัญระบุสถานที่ด้วยนะในส่วนของรถบางครั้งเชื่อไหมคะลูกค้าไม่ทราบว่าที่ขามทะเลสอมีสำนักงานที่ดินด้วยเขานึกว่าจะต้องไปโอนที่อำเภอเมือง บอกลูกค้าด้วยนะว่าโอนที่สำนักงานที่ดินที่ไหนอยู่ติดกับอะไรนะคะพิกัดให้เรียบร้อย มีค่ะลูกค้าบอกอ้าวพี่หนูนึกว่าโอนที่ในเมืองบอกไม่ใช่ค่ะโอนที่อำเภอขามทะเลสอได้เลยของเรามีสำนักงานที่ดินอยู่ ดังนี้ก็สำคัญค่ะพิกัดอะไรเวลาแจ้งกันให้ชัดเจนนะคะนี่แหละค่ะเป็นวิธีเขาเรียกว่าเคล็ดลับก่อนโอนไม่ให้เงินล้านหลุดมือขอให้ทุกท่านที่มีการโอนนะคะโอนอย่างราบรื่นโอนอย่างปังๆรัวๆทีมงานของเราวันนี้โอ้โหเยอะมากๆเลยค่ะก่อนหน้านี้ในส่วนของรถน่ะ อาจจะเงียบหายไปเพราะว่าเราต้องตามในส่วนของราคาประเมินอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะคะเสร็จสิ้นกระบวนความไม่ใช่ว่าหลังจากประเมินเสร็จแล้วเราก็จะหลั่นล้าหรือว่าอะไร เราในส่วนของตัวรถเองนะจะต้องรู้ว่าราคามันไปถึงไหนแล้วมันไปได้ไหมตัวนี้สำคัญมากๆคือทุกอย่างทุกสเต็ปอะเราจะไม่ปล่อยไปตามน้ำเพราะว่า ฝ่ายขายนักขายมือทองทำงานกี่วันคะถ้าคนที่อยู่ในคอร์ส5วันเองนะคะนักขายทำงาน5วันเพราะฉะนั้น5วันก็ต้องทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะคะ5วันเราทำงาน8ชั่วโมงค่ะชั่วโมงบินนี้ไม่ต้องห่วงว่าราคาค่าตัวนักขายจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดให้สมกับค่าตัวให้สมกับชั่วโมงบินของคุณนะคะตรงนี้ฝากทุกท่านไว้และก่อนนอนคืนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนแล้วเพราะเราต้องชาร์จแบตเต็มที่ตอนเช้าเราจะได้เขาเรียกว่าแจกความสดใสให้ทั้งพี่ที่ที่ดินให้ทั้งลูกค้าของเรานะคะคนสำคัญไม่ใช่เจ้าของโครงการไปหน้าโทรมหน้าไม่สดชื่นไม่เฟรชไม่เอานะคะแบบนั้นเพราะเราจะเป็นเจ้าของโครงการที่อารมณ์ดีนะคะรวยมั่งคั่งอารมณ์ดีแล้วก็แบ่งปันนะคะลูกบ้านเจอทีไรก็รู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่าโอ้ยเจอเจ้าของบ้านที่ใจดีแล้วก็อยากคุยด้วยวันนี้น้องก็เปิดใจนะคะว่าตามเขาเรียกว่าตามโครงการของรถอะค่ะน้องเขาตามมาตั้งแต่เฟส2นะคะแต่ตอนนั้นอะยังมีภาระรถอยู่คือต้องยอมรับว่าลูกบ้านเป็นคนที่มีการวางแผนการใช้ชีวิตที่เยี่ยมมากๆคือเขามีภาระรถอยู่เขาผ่อนรถหมดก็เลยมาจองเลยค่ะ ซึ่งเป็นการวางแผนชีวิตที่เป็น step ที่แบบสุดยอดวันนี้ได้มีโอกาสคุยกับเขาเรียกว่าระหว่างที่เรารอเจ้าหน้าที่นิดหนึ่งน้องก็บอกว่าหนูดูมานานแล้วนะคะแต่ตัวนั้นตัวหนูเองยังไม่พร้อมนะคะเขาเลยวางแผนเคลียร์ในส่วนตัวของเขาประกอบกับเหมือนรู้สึกจะชอบความเป็นส่วนตัวก็เลยชอบเฟส 7ล่าสุดนี้แหละค่ะก็เลยตัดสินใจเลยว่ายังไงก็ต้องจองนะคะแล้วก็ เรียกว่าเสร็จสิ้นก็ happy ในส่วนที่วงเงินต่างๆนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่างๆที่เราดำเนินการให้ก็ยินดีกับลูกค้าจริงๆค่ะ ทุกๆหลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ สายอสังหาของเราได้ปิดจองกันเร็วๆนะคะ โอนกันรัวๆเหมือนกันนะคะ ว่าทุกๆวันอวยพรทีมงานว่าให้โอนกันรัวๆพรุ่งนี้รถขอโอนรัวๆบ้างนะคะ รู้สึกว่าอาทิตย์นี้น่าจะสองหลังเลย ขอโอนรัวๆบ้างนะคะ อาทิตย์นี้เนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ถ้างั้นคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาติดตามกันนะค่ะ